อุ้ย อุ้ยอะไร
เฮ้ยเมตาคอย
เฮ้ยเราได้ MC แล้วเพื่อน
เมตาคอยวะ
แรป คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่ามัน
ฮะ
สแต็กเหรอแบบว่า
น่าจะอย่างนั้นแต่ไม่
เมตาคอยดีซี
แบบ
39,000 วิวเลยเนี่ยนะ
what the
ใช่แล้วก็ไมค์2ตัวแล้วกูมองไม่ออกเลยอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยกระเด้า
แล้วใครเขาเข้าไปสิงในตู้
sound player คือเล่นเพลงอะให้ monster แบบสนุกขึ้นอะ มีมุกเดียวเหรอ
อ๋อ คือซาวแพดปะเอ๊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 ะเจาะเจาะ
โหนี่อันนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ
เฮ้ยอะไรห้องเปิดใหม่
นี่คืออะไร
quest เหรออันนี้เหมือนทำ quest เลยทำ quest อันนะ
Upload of you interviewing
เอ้า
เอ้า
อ้าว
ให้กดอะไรไปอะ
ไปตาชัวร์
โอ้โหแล้วเอาอันย่างมาด้วยนะ interview สัตว์ประหลาด15ตัว สัมภาษณ์ โอ้แล้วมึงเดินติดอะไรกัน3คนไปเปิดประตู
กูยังไม่ได้เดินเลย อุ้ยไฟแดง
อุ้ย
ไอ้เชี่ยตกปืนไอ้เชี่ยนี่กูสัมภาษณ์ไม่ได้
ไฟแดง
โอ้
เพื่อนไอ้เชี่ยนี่กูสัมภาษณ์ไม่ได้
ไอ้เหี้ยสัมภาษณ์ปุ๊บคือแบบไส้แตกอ่ะทุกคนดูครับเขาลังเลงอยู่นะฮะ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อย
มากูสัมภาษณ์
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ว้าว
โอ้ย เชี่ยมันไม่คุยด้วยไอ้สัส
ไปกูไม่ไปก็ได้ ว้าว
โอ้ยกูสัมภาษณ์ตัวเชี่ยอะไร
สัมภาษณ์
ไอ้เชี่ยเทเอ้ยช่วยด้วยมัน
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยมันทำอะไรอ่ะอ้าวนั่นกูว่าละ
ดึงกูเอ้ย กูมีไม้ในสอดยา
สัมภาษณ์
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะทิ่มตูดกูแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าว เชี่ยอุ้ยมันเอาไอ้คน โหมันเอาไม่เลิกเพื่อนมันเอาไม่เลิกเลย ทุกคนครับคือมันเล็งผมอยู่ครับทุกคนอ๋อเขากลับไปแล้วครับเขากลับไปแล้วครับยังไงจังหวะนี้
เห็นทำไม อ๋อเนี่ยเห็นแล้ว
กลับไปเล็งใครเขาเล็งใครครับเนี่ยเขาเล็งเห็นใครเขากำลังจะไปเอาใครเอ่ย
เสียงอะไรอ่ะด้านขวา
ถ้าโดนยิงเราต้องอยู่หลังเสานะเราต้องอยู่หลังเสานะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
โอ้ยหลัง
โอ้โหสัมภาษณ์
กูสัมภาษณ์
ไฟไหม้ Hell on Earth เพื่อนกูแตกมันตึงจังวะ เดี๋ยวทำไมไฟมันลามอ่ะทุกคนนะครับทำไมไฟลามครับ
ไฟตามไฟตามไฟตาม
แคท อ๋อมันตามมานี่หว่า
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊เต่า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 ลอย
โอ้
เฮ้ย
กูไม่รู้เลยกูไม่รู้แล้วโหมันเยอะเหลือเกิน เชี่ย
อ้าวแล้วตา เราทิ้ง
ไงต้ากับไปขยับอยู่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ประตูใน
ไปแล้ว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  Come in come in
อย่า
ไฟไหม้ไฟไหม้ป่า
Holy ดูแต่ละตัวดิเป็นเบือนคอนเทนต์มาแล้วครับอย่างน้อยวันนี้ต้อง 20,000 27,000 ไป 27,000 น่าจะง่ายอยู่
มากูสัมภาษณ์ ชื่ออะไรอ่ะ
เข้าไปอีก
ว้าว
โอ้ย เชี่ยมันไม่คุยด้วยไอ้สัตว์
มาแล้วสัมภาษณ์
เฮ้ยเชี่ยเท่เอ้ยช่วยด้วย
อุ้ยมันทำอะไรอ่ะอ้าวน่า
มัน ดึง
กูว่าละ
กูเอ้ย กูมีไม้ในสัตว์ยาว
สัมภาษณ์
แล้ว
เพื่อนมันเอาไม่เลิกเลย วู้
กูสัมภาษณ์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 
สัมภาษณ์ ไฟไหม้ Hell on Earth เพื่อนกูแตก Shit bro
วะ คืนสุดท้าย
เ
ปืนช็อต
ช็อกสติกแพงเหรอ
เฮ้ย
ฮ้ยโอ้โห
เอาไม้
ไกลอยู่
chopstick ก็ไกลอยู่นะ
ที่มา
ช็อตอะ
เออ
ช็อตดิ
มันช็อตได้กี่ครั้งอะมันเสียเยอะปะ
เออ
อ่ะทำไมช็อตกู
<laughs>
อย่า
กูลุกไม่ได้
กูมีพลังอยู่ในมือ
เชี่ย เออ ไปไปทำไม
โอ้ย ใช่ใช่
ทุกคนครับนี่อะไรวะเนี่ย
ไม่ทำไมทางมันดูแบบ มันมัก
ว้าว
เดินหน้าตัว
ว้าวข้างหน้า
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ อุ้ยเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินแล้วกูเหนื่อย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
กูโดนเด็ก
เฮ้ยกูมีสติ๊กนี่หว่า
จะ
ช็อต
ช็อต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 แล้วกูช็อตด้วยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
วู
ช็อตสวยเพื่อ้นช็อตสวย
มาดิมาดิกูไปแล้วกูไม่มา
ลงมาลงมา
ข้างล่างมันมีไอ้ตัววิ่งเร็วเลยเว้ยไอ้ตัวเมื่อกี้
ตัวนั้นนะ
ไอ้ตัวเมื่อกี้ข้างล่างมันมีไอ้ตัววิ่งเร็วเลยเว้ย มันจะ
โอ้มันไม่ใช่แล้วเพื่อนมันมานี่แล้ว
เฮ้ยมันมาข้างบนมันมาจากข้างบน
มันมานี่แล้ว
เดินมาเดินมาขึ้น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 
มันมากูอ้อมกูอ้อมกูอ้อมกู ว้าว what is going on
อุ้ย ข้างล่างมีมึงกู สัมภาษณ์กูสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์
holy fuck
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
กูสัมภาษณ์ กูสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์ช่วยด้วยไปไม่สนอะไรเหี้ย
สัมผัส มันเยอะเกินมันเยอะเกินกูติดเพื่อนกูติด
ใครปล่อยอะไรอ่ะ
ไอ้เจ๊ติดใหญ่
มันเหนียว
มีที่ชันไหม
มึงเข้ามาดิกูช็อตไอ้เหี้ย
ใจมันเหนียว กูสัมภาษณ์ต่อกูสัมภาษณ์ต่อไปไงโดนช็อตไอ้ควาย อ้าว
เอาเดี๋ยวมันไปไหนแล้วเมื่อกี้มันหายไปเลยอะ
หายเลย กลัวไม่คำไว้กลัวไม่คำไว้มึงอย่าเข้ามา
ทำไม
กลัวไม่คำไว้
กูช่วยใครไม่ได้นะตอนเนี้ย เอ๊ะตัวอะไรข้างหลังอ่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ดูดิ What the fuck
ไปครับ
ไม่ฟรีครับทุกคน
ไม่ยาว
เฮ้ยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
โอ้โห
กูโดนเด็ก สวย กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
วู
ช็อตสวยเพื่อน้ช็อตสวย
มาดิมาดิไปแล้วกูไม่มา
อะไร
โอ้มันไม่ใช่แล้วเพื่อนมันมานี่แล้ว
เอ้ยมันมาข้างบนมันมาจากข้างบน
มันมานี่แล้ว
เดินมาเดินขึ้น
กูอ้อมอ้อมอ้อม ว้าว what
มึง กูสัมภาษณ์กูสัมภาษณ์
โห
อ้าว
เอาเดี๋ยวมันไปไหนแล้วเมื่อกี้
หายเลย
มันหายไปเลย
ไอ้เจ๊ช็อตไอ้เจ๊ช็อต
ทุกคน
ตายเก็บของตายเก็บของ
โอ้เรารอดตายว่ะ
อะไร
ดูดิ
ใช่เหรอ
เรารอดตายว่ะ
ไม่ก็ออกซิเจน
เฮ้ย กูมองไม่เห็น โอ้แต่ละคน
อ๋อ
ที่ใหม่ครับมีแค่แบบบ้านหลังเล็กๆนี่ก็หลอนเลยนะ
ทำไมมันค้าง
นี่คือใช่มันอัดคลิปไหมมันเหมือนอัดคลิปแบบอัดจริงๆอ่ะ
ด้านหน้าเพื่อนด้านหน้ามีเพื่อนตายอยู่
ที่ใหม่นะครับที่ใหม่
เฮ้ยตัวใหม่เฮ้ยไม่ใช่ตัวใหม่มั้งโอ้กูโดนอะไรวะ
โอ้ย กูสัมภาษณ์อีก
อุ้ยโดนดึง
ตากล้องกูโดน
เฮ้ย
เอาไอ้ฟิล์ม
มึงทำไมกับเพื่อนกู
ช็อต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  ว่ามึงช็อตได้เหรอ
ไม่ใช่กูโดนถีบ
เฮ้ยมีสองตัวเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเต็มเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เพื่อนกลับ
เขายานเขายานเขายานเต็มไปหมดเลย
ปิดประตูดิปิดประตู
ประตู What the
เฮ้ยโดนดึงอ่ะเฮ้ยช็อตได้ ช็อตได้ เฮ้ย
ช็อตช็อตไฟตา
ช็อตแล้วกูช็อตแล้ว
ตีซ้ำ
นี่กู
ตีซ้ำ
เพื่อนกูซ้ำเพื่อนกูซ้ำทำไมเอ้ยมันหนีไปเลยว่ะมันกลัว
ตีซ้ำ อะไร
โป๊ะ
ซ้ำ
มาดิขอช็อตมึงเถอะ โดนไปดิ ไปแล้ว <laughs> แบตหมดแล้วแบตหมดแบตหมดแบตหมด มาวันนี้ต้องปังปังว้าว what the
วันนี้นะครับเป็นวันที่ 2ของ
fuck ที่เขาน่ากลัวเลยเฮ้ยเปิดมาก็เจอเลยน้องหอยทาก
ครับ
ไม่ทางลงอยู่นี่ทางลง ไม่มีอะไรเลยโดนหลอกวะเนี่ยสแกมเหรอ
นั่น
ไปขึ้นดีกว่า
ขึ้นมา
แล้วอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยสัมภาษณ์สัมภาษณ์
เพื่อน ตัวอะไรอะ
เฮ้ยชิมน่ากลัวปะ กูสัมภาษณ์เอ้ยเอ้ยกูโดนจับเอ้ย
โอ้ยทำอะไรเพื่อนกูนี่ทำเพื่อนกูกูไปแล้วขึ้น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 
ช็อตช็อตช็อตเลยช็อตเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กูสัมภาษณ์ ฟิล์มโดนจับชัวร์
เราเจอรูมดอีกแล้วนะครับ
แบตหมดเหรอ ไอ้เชี่ยไม่ไอ้สัตว์ตกใจ
ชิวก็ตกใจ กูเห็นมันแบบเวลาเจอของอะไรอะ
อุ้ยคนผีคนผี
โอ้ย ฟิล์มหลังฟิล์ม
มือขยาวสาวได้สาวเอาแต่ไม่สาวกูได้ไหม ไม่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเพื่อนเอาไปกลับ
กลับอยู่ไหน
ก็ต้องตัวปืนนะเพื่อน
ไม่ใช่เอา
โอ้ยกูโดน
วันนึงกูช็อต
คัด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 
อ๋อกลับทางไหนอ่ะ
ทางนี้แหละ
เจ
อุ้ยระเบิดระ
เอา ระเบิด
ว้าว คาบูมครับทุกคนข้างหน้าทางกลับแล้วข้างหน้าทางกลับแล้ว
ระเบิด
ข้างหน้าทางกลับแล้วเพื่อนเอ็นเฮ้ยออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
สวย ไม่นะ ออกซิเจนกู เหลือ5
ว้า
action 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 action
เฮ้ยกูโดน
ไม่ใช่เอา
เรียบร้อย
คัด
วันนึงกูช็อต
cut เหรอ
คัด คัด คัด
กูช็อตมันไม่ได้อ่ะ
อันนี้ต้องใช้
cut นะครับ cut cut
กระโดดจิ้มจิ้มอยู่นั่นแหละ โอ้โห วันสุดท้ายนะครับ
ที่ใหม่วันสุดท้ายนะครับของสำหรับวันนี้
ตอนนั้นเราอยู่ไหนอะเอ้ยแล้ว
แต่กูไม่แน่ใจว่า
โอ้ยอันนั้นอะไรอะตรงนู้นมีตัวอะไรไม่รู้เพื่อน
เราอยู่หลังหมด
เอ้ยตอนนั้นเต่าขนอง
ใจ
นู่นน่ะ
เฮ้ยกูโดนดูดเฮ้ยเฮ้ยไอ้กูล่วงด้วย
อะไรอ่ะ
แดมตายแล้วเหรอ เพื่อน
เอากูอยู่กับใครอ่ะ
กูอยู่กู
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
Hello there.
หลังเข้าไอ้ต้าวิ่งเลยอุ๊เพื่อนกูเห็นไอ้ต้าบินไอ้ต้า ไอ้ต้า ว้าว โอ้กูบินเหมือนกันไอ้เชี่ยแล้วมั้ง what แม่งแทบกูสองรอบเลยก็ตัวนี้ต้องเนิร์ฟ
โดนเหมือนกันไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวนี้แม่งโหดเกินไอ้เหี้ยอ๋อสวัสดีเพื่อนเอ้ามีเอ้าเหี้ยกูมีเลน
ว่าไม่ได้บอก เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย เยอะ เยอะหลังอะไรอ่ะ
เยอะ ว้าย เราต้องกลับทางไหนทางนี้ปะ กูจำไม่ได้ กูไม่ได้จำด้วย ชิบหายแล้วเพื่อน ตรงนี้ไม่ใช่ทางกลับอ่ะเอ้ยนั่นไอ้ตานี่หว่า ตา
ชุบไปก่อนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หายไปไม่เจอ
ไม่ก็อยู่ตรงนั้นไงตาไอ้ปลายอ่ะโอ้โห เชี่ย แล้วนั่นตัวอะไร ไอ้ตัวปืนนี่หว่า โอ้ fuck ปายกูรู้มึงดูกูอยู่แล้วมึงกำลังสมเพชกูอยู่ โอ้แมนโอ้ my god เพื่อนกูตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเพื่อนกูตายแล้วใช่ไหม บอกกูที โอ้โห กูไม่ยอมหรอก